สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้ จะให้ความรู้กับเด็กๆในเรื่องสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น เราไปรับชมกันเลยนะคะ ก่อนอื่น เรามาทราบความหมายของคำว่าสิทธิก่อนนะคะ สิทธิเป็นอำนาจของบุคคลที่จะทำสิ่งต่างๆได้ตามกฎหมาย เช่น พ่อแม่มีสิทธิ์เลี้ยงดูลูกว่ากล่าวตักเตือนลูก พ่อแม่จะดูแลตั้งแต่ ลูกเนี่ยอยู่ในท้องของพ่อแม่เลยนะคะ ส่วนลูกมีสิทธิ์จะได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ พ่อแม่จะดูแล ให้อาหารให้เด็กได้รับประทานอาหารที่ดี เพื่อที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง เป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ เด็กมีสิทธิ์ที่ได้เรียนหนังสือ และมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นตามวัยของแต่ละคน ตามความพึงพอใจของแต่ละคน ความหมายของคำว่าเสรีภาพ เสรีภาพเป็นอิสระของบุคคล ในการที่จะทำสิ่งต่างๆได้ตามกฎหมาย เช่น มีเสรีภาพในการนับถือศาสนา เราจะเห็นได้ว่าในประเทศไทยมีประชาชนพลเมืองนับถือศาสนาต่างๆ ทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เพราะทุกศาสนาสอนให้ทำความดี เสรีภาพของแต่ละบุคคลสามารถเลือกถิ่นที่อยู่อาศัย ยกตัวอย่างนะคะ ในบางครั้งเราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าญาติพี่น้องของเราบางครั้งอาจจะอยู่ต่างจังหวัด อยู่ภาคเหนือ ภาคกลาง หรือภาคใต้ที่ไม่ได้อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี นั่นเพราะเขามีเสรีภาพในการเลือกถิ่นที่อยู่อาศัย ตั้งบ้านเรือนอยู่ในจังหวัดต่างๆ ตามที่เขาพึงพอใจนะคะ เสรีภาพของบุคคลอีกด้านหนึ่ง คือการทำสิ่งต่างๆตามกฎหมาย เช่น เลือกประกอบอาชีพ เราจะเห็นได้ว่าในชุมชนของเรามีประชาชนพลเมืองประกอบอาชีพต่างๆ ตามความรู้ความสามารถ ตามความพึงพอใจของเรา เช่น คุณหมอ พยาบาล นักดับเพลิง อาชีพรับจ้าง อาชีพค้าขาย อาชีพธุรกิจ ในจังหวัดสุพรรณบุรีนี้เป็นเขตเกษตรกร เพราะฉะนั้นเราจะพบเห็นอาชีพการทำนา ทำสวน ทำไร่ ที่เป็นเช่นนี้เพราะประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะเลือกประกอบอาชีพ แต่ทุกอาชีพนั้นต้องมีความสุจริต ห้ามผิดกฎหมายนะคะ แต่ละคนมีเสรีภาพในการทำกิจกรรมต่างๆได้ตามที่เราชอบและพึงพอใจ แต่ต้องจำไว้เสมอนะคะ สิทธิและเสรีภาพหรือการกระทำกิจกรรมต่างๆของเรา ต้องไม่เกิดความเดือดร้อนกับผู้อื่น ต้องไม่ให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย เราต้องเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นด้วยค่ะ สิทธิและเสรีภาพของเราและผู้อื่น เรามีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆ โดยใช้วาจาที่สุภาพ ไม่ว่ากล่าว ไม่ใช้คำพูดรุนแรง ไม่ใช้คำพูดหยาบคาย ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะแสดงความพึงพอใจในเรื่องต่างๆ แต่ต้องเป็นถ้อยคำวาจาที่สุภาพเรียบร้อยนะคะ สิทธิและเสรีภาพของบุคคล เรามีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตในร่างกายของเรา เช่น เราเลือกรับประทานอาหารที่เราชอบ เราเลือกการแต่งกายที่เราพึงพอใจ เพราะเหตุผลของตัวเรานะคะ บางคนอาจจะมีรูปร่างแตกต่างจากเพื่อน ก็อาจจะมีการแต่งกายที่แตกต่างกันไป บางคนชอบใส่เสื้อใส่กระโปรง แต่บางคนอาจจะชอบนุ่งกางเกง อันนี้ก็เป็นความแตกต่างในด้านการแต่งกาย บางครั้งเด็กๆอาจจะพบเพื่อนของเรานะคะ เพื่อนของเราเนี่ยที่เป็นผู้หญิง บางครั้งเขาอาจจะไว้ผมยาว ไว้ผมเปียนะคะ แต่เพื่อนผู้หญิงบางคนอาจจะตัดผมสั้น อันนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคน ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่เรามีความพึงพอใจในด้านต่างๆนั้น จะไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่กระทบต่อจิตใจของผู้คนรอบข้างนะคะ เรามีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ยกตัวอย่างนะคะเราจะสามารถแสดงความเป็นเจ้าของต่อสิ่งของต่างๆของเรา อย่างในภาพนี้นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็บอกว่านี่คือหนังสือของผม แต่ผมยินดีที่จะให้เพื่อนๆขอยืมอ่าน หรือแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะมีหนังสือนิทานก็นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ สามารถแลกเปลี่ยนความรู้ความสนุกสนานจากหนังสือนิทาน หนังสือการ์ตูนที่เด็กๆแต่ละคนพึงพอใจ เราสามารถปฏิบัติได้ค่ะการเคารพสิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น ดังที่กล่าวไว้แล้วว่า ทุกคนมีสิทธิ์จะทำสิ่งต่างๆ แต่การกระทำของแต่ละบุคคลนั้นต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย และไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้คนรอบข้าง เราต้องเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น เราจึงจะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ การอยู่ร่วมกัน เราต้องจดจำไว้นะคะ ต้องไม่ละเมิดสิทธิทางกาย วาจา และทรัพย์สินของผู้อื่น อย่างเช่น เมื่อเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ไม่เปิดวิทยุ หรือโทรทัศน์เสียงดังจนเป็นการรบกวนของผู้อื่น อย่างเช่น ในเวลากลางคืน เพื่อนบ้านต้องการพักผ่อน แต่เราอยากดูหนังดูละคร เราก็เปิดโทรทัศน์เสียงดัง ส่งเสียงรบกวนเพื่อนบ้าน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ เราไม่ควรปฏิบัติ เราต้องเกรงใจผู้อื่น ถึงแม้จะเป็นความชอบความพึงพอใจของเรา แต่ถ้าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือรบกวน ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องค่ะ การไม่ละเมิดสิทธิทางกาย วาจา และทรัพย์สินของผู้อื่น ยกตัวอย่าง เหตุการณ์ในห้องเรียนเด็กๆจะพบว่า บางครั้งเพื่อนของเราอาจจะมาหยิบสิ่งของต่างๆ อุปกรณ์ หนังสือเรียน เครื่องเขียน ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด ซึ่งเป็นของเราอยู่บนโต๊ะของเรา แต่เพื่อนเอื้อมมือมาหยิบไปโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเราก่อน แบบนี้เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก่อนที่เราจะหยิบสิ่งของของใครไปใช้ เราต้องพูด เราต้องบอก เราต้องขออนุญาต เพราะบางครั้ง การที่เราไปหยิบจับสิ่งของของผู้อื่น เขาเรียกว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะ เด็กๆควรขออนุญาต ควรบอก แสดงความต้องการของเรา เมื่อเพื่อนทราบความต้องการของเราแล้ว เพื่อนจะอนุญาตให้เราใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเหล่านั้น เด็กๆต้องจำไว้นะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติ บางครั้งแต่ละคนจะละเลย ไปหยิบสิ่งของของคนอื่นมา โดยที่เจ้าของเขาไม่อนุญาต ตรงนี้ต้องจำและนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะได้เป็นคนที่น่ารัก และมีความเกรงอกเกรงใจต่อเพื่อนค่ะ การไม่ละเมิดสิทธิทางกายวาจาและทรัพย์สินของผู้อื่น เราไม่ควรพูดล้อเลียน ว่าร้าย หรือนินทาเพื่อน ว่ากล่าวผู้อื่นให้เกิดความเสียหาย ในปัจจุบันนี้นะคะ เราจะพบว่าเมื่อเราเป็นเพื่อนเราสนิทกับใคร ในบางครั้งเราอาจจะพูดล้อเลียนนำบุคลิกลักษณะของเพื่อนมาพูดมาล้อเลียนนะคะ อย่างเช่นเรื่องของความอ้วน เรื่องของสีผิว เรื่องของทรงผม อาจจะเป็นเรื่องของฟันนะเด็กๆก็อาจจะมาพูดมาล้อเลียน หรือมาตั้งสมญานามให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนที่มีรูปร่างอ้วนมีน้ำหนักมาก อาจจะถูกล้อเลียนนะอาจจะเรียกเจ้าอ้วนอย่างนี้นะคะ หรือบางคนนะคะมีรูปร่างผอมสูง ก็อาจจะถูกล้อเลียนนะคะเจ้าสูงเจ้าโย่งนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะการปฏิบัติตนแบบนี้ไม่ควรทำนะคะ เราไม่ควรพูดล้อเลียนว่าร้าย หรือทำให้คนอื่นเสียหายด้วยคำพูดของเรานะคะการอยู่ร่วมกันกับผู้คนมากมาย เราต้องมีความเกรงใจและเคารพสิทธิของผู้อื่น เช่น เมื่อเราไปในที่สาธารณะ ที่สาธารณะหมายถึงสถานที่ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกัน อาจจะเป็นห้องสมุดหรือสนามกีฬา เราต้องมีมารยาทในการใช้ห้องสมุด เช่น ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น หยิบหนังสือเบาๆ แล้วนำไปเก็บให้เรียบร้อย เพื่อที่ผู้อื่นเขาต้องการอ่านหนังสือจะได้ไปหาหนังสือมาอ่านได้อย่างมีระเบียบระบบนะคะ เราต้องรู้จักเกรงใจ ไม่ส่งเสียงดังนะคะไม่ละเมิดสิทธิทางกายวาจาและทรัพย์สินของผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่น การเข้าแถวใช้บริการสาธารณะต่างๆ เช่น การเข้าห้องน้ำต้องต่อแถวต่อคิว การเข้าแถวตามลำดับ นะคะ อย่างเช่นการซื้ออาหาร นะคะ เราต้องเรียงลำดับก่อนหลัง การซื้อสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เวลาจ่ายเงินต้องเข้าคิวต่อแถวตามลำดับมาก่อนมาหลัง และการใช้บริการต่างๆ ที่เป็นสาธารณะ เช่น การรอรถสาธารณะ รถแท็กซี่ รถประจำทาง ไม่เบียดเสียดกันขึ้นรถ นะคะ เพราะถ้าเราปฏิบัติแบบนั้นอาจเกิดอันตรายต่อเราได้นะคะ และเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่น ที่จะใช้ประโยชน์ในสถานที่และบริการสาธารณะต่างๆค่ะ การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น เราต้องรู้จักให้เกียรติทั้งคำพูดและการกระทำ เมื่อใดที่เราทำผิดโดยที่เราไม่ได้เจตนา เขาเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจ เราต้องรู้จักกล่าวคำว่าขอโทษ เมื่อเราปฏิบัติไม่ดีต่อผู้อื่น การยอมรับผิด และกล่าวคำขอโทษ จะช่วยลดความรุนแรง ไม่ให้เกิดปัญหาตามมา แล้วเด็กๆทราบไหมคะ ถ้าเรายอมรับผิดและกล่าวคำขอโทษ ผู้อื่น เขาจะยกโทษให้เรา และจะไม่โกรธเคืองกัน ไม่มีปัญหาตามมา เราสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้ตามปกติค่ะ การอยู่ร่วมกันต้องรู้จักให้เกียรติทั้งคำพูดและการกระทำ เด็กๆต้องรู้จักคำว่าขอขอบคุณ กล่าวขอบคุณเมื่อผู้อื่นปฏิบัติดีต่อเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง คุณครู หรือเพื่อนๆ เมื่อปฏิบัติสิ่งที่ดีต่อเรา เราควรกล่าวขอบคุณ เด็กผู้ชายมีคำลงท้ายที่ไพเราะ เช่น ขอบคุณครับ เด็กผู้หญิงมีคำพูดที่ไพเราะ เช่น ขอบคุณค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ ถ้าเราพูดไพเราะจะเป็นที่ชื่นชมของคนทั่วไป เราจะมีความน่ารัก มีเสน่ห์นะคะ เมื่อเด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพแล้ว วันนี้ขอให้เด็กๆได้รับรู้สถานการณ์ที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แล้วลองพิจารณาว่าสถานการณ์ต่างๆนี้มันสอดคล้องกับเรื่องราวของสิทธิและเสรีภาพอย่างไร ยกตัวอย่างในสถานการณ์ที่หนึ่งโต้งเป็นเพื่อนสนิทกับต่อ จึงสั่งให้ต่อนำหนังสือการ์ตูนที่ซื้อมาใหม่นำมาให้โต้งอ่านก่อน เราลองคิดพิจารณาเหตุการณ์นี้ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านสถานการณ์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ โต้งเป็นเพื่อนสนิทกับต่อ จึงสั่งให้ต่อนำหนังสือการ์ตูนที่ซื้อมาใหม่นำมาให้โต้งอ่านก่อนเด็กๆคิดว่าในสถานการณ์ที่หนึ่งนี้ การกระทำของโต้งเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่คะเด็กๆคงได้คำตอบนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับสถานการณ์ที่สองค่ะ สถานการณ์ที่สองนะคะ ไก่อาศัยอยู่ในห้องเช่า และชอบเปิดโทรทัศน์เสียงดัง ไก่คิดว่าเป็นสิทธิของตน เพราะเปิดอยู่ในห้องของตนเองเดี๋ยวคุณครูจะอ่านสถานการณ์ที่สองให้ฟังใหม่นะคะ ไก่อาศัยอยู่ในห้องเช่า และชอบเปิดโทรทัศน์เสียงดัง แต่ไก่คิดว่าเป็นสิทธิของตน เพราะเปิดอยู่ในห้องของตนเองเด็กๆพิจารณาสถานการณ์ที่สองนะคะ คิดว่าไก่ปฏิบัติถูกต้องไหมคะ จากการที่ครูได้ให้ความรู้กับเด็กๆ เรื่องสิทธิและเสรีภาพนั้น พร้อมทั้งให้เด็กๆได้พิจารณาสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะเห็นได้ว่าการอยู่ร่วมกันในคนหมู่มากย่อมเกิดปัญหาต่างๆ ถึงแม้ว่าเราแต่ละคนจะมีสิทธิและเสรีภาพต่างๆนั้น เราควรปฏิบัติให้ถูกต้อง เพราะทุกๆคนมีสิทธิ์แต่ต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน คุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอในเรื่องนี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ